วิทยาศาสตร์เรื่องดวงอาทิตย์และปรากฏการณ์ของโลกโลกเป็นดาวที่มีอากาศห่อหุ้มไว้ยิ่งเราขึ้นไปสูงจากผิวโลกมากเท่าไหร่อากาศก็จะยิ่งมีน้อยลงจนกระทั่งบริเวณที่ไม่มีอากาศอยู่เลยเราเรียกบริเวณนี้ว่าอาวกาศเมื่ออยู่ในอวกาศเราจะพบดาวมากมายซึ่งมีลักษณะคล้ายทรงกลมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดคือดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ค่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่าโลกและดวงจันทร์ ดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองแต่ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่มีแสงในตัวเองจึงเป็นแหล่งพลังงานโดยให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงซึ่งมีประโยชน์ต่อโลกทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นเองค่ะดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมีขนาดใหญ่กว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ถึง108เท่าดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลกคือให้พลังงานแสงและพลังงานความร้อน แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้โดยไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะโลกมีลักษณะค่อนข้างกลมโลกมีการเคลื่อนที่2ลักษณะคือการหมุนรอบตัวเองวันละ1รอบหรือ24ชั่วโมงและโครจรรอบดวงอาทิตย์รอบละ1ปีหรือ365วันโลกเป็นดาวที่โครจรหรือเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ในขณะเดียวกันก็หมุนรอบตัวเองด้วยโดยโลกจะหมุนรอบตัวเองและโครจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมองจากขั้วโลกเหนือนักเรียนรู้ไหมคะว่าการที่โลกหมุนรอบตัวเองจะทําให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะปรากฏการณ์ที่เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองเช่นการขึ้นตกของดวงอาทิตย์การเกิดทิศและการเกิดกลางวันกลางคืนประโยชน์ของดวงอาทิตย์1 ให้แสงสว่างและความอบอุ่น 2. รักษาสมดุลของอุณหภูมิ 3. ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า 4. ช่วยในกระบวนการสร้างอาหารของพืช 5. ช่วยในการถนอมอาหาร 6. ช่วยฆ่าเชื้อโรครับสมองวันนี้นักเรียนคิดว่าพระอาทิตย์มีความสัมพันธ์กับโรคอย่างไร พระอาทิตย์ที่นักเรียนเห็นมันตกมันขึ้นทุกวันนี้นะคะวันหนึ่งถ้ามันไม่ตกแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะมันจะเกิดอ,อะไรขึ้นกับโลกใบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคําตอบจากปัญหานี้กันเลยนะคะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะสามสิ่งที่นักเรียนต้องรู้จักนะคะอย่างแรกพระอาทิตย์นะคะอย่างที่สองโลกของเราและอย่างที่สามนะคะดวงใจนั่นเองนักเรียนจําเป็นต้องรู้จักสามสิ่งนี้น,นะคะเพื่อเราจะได้รู้ว่าพระอาทิตย์มีประโยชน์กับเรายังไงนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปรู้จักพระอาทิตย์กันเลยค่ะ นี่คือพี่พระอาทิตย์ของเรานะคะพี่พระอาทิตย์ของเราถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในระบบสุริยะจัก,กรวาลเลยก็ว่าได้นะคะพี่พระอาทิตย์นี้นะคะมีแสงสว่างในตัวเองนะคะเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นแล้วพระอาทิตย์จะมีขนาดใหญ่มากนะคะคําว่าดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองดวงอาทิตย์นะคะคือศูนย์กลางของระบบสุริยะจัก,กรวาลน,นะคะ ระบบสุริยจระจักรวาลนี้นะคะจะประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ทั้งหมด8ดวงนะคะเพราะฉะนั้นพี่ใหญ่ของเรา,เาจะเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับดาวเคราะห์ทั้งหมดนะคะแล้วก็ให้แสงสว่างกับดาวเคราะห์ทั้งหมดนั่นเองพูดยังไงก็คือเป็นแหล่งพลังงานของดาวเคราะห์บริวารน,นั่นเองค่ะต่อไปเราจะไปเดี๋ยวเรียนรู้เกี่ยวกับโลกนะคะ นี่คือหน้าตาของโลกของเรานะคะโลกของเรามีสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะเกิดขึ้นเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมีน้ําเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่นั่นเองนะคะเรียกได้ว่า3ามในสี่ของโลกครั้งใบเลยนะคะทําให้โลกของเรามีลักษณะสวยงามนั่นเองนะคะโลกของเราจะหมุนรอบตัวเองในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะคะถ้าลรงเนคิดผ้าไม่ออกให้ดูนาฬิกามุมขวานะคะข้างล่างตรงนี้นะคะคําว่าทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนย้อนเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ ก็ดีนาฬิกาจะหมุนจากเลข12ไปเลข1เลข2ใช่ไหมคะแต่การหมุนของโลกจะหมุนย้อนกลับมาทั้งเลข1 11 0แล้วก็9นะคะนี่คือการหมุนของโลกนั่นเองการหมุนครบหนึ่งรอบของโลกก็คือ1วันนั่นเองนะคะในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองอยู่ในเรื่อยๆแบบนี้นะคะในลักษณะของการทวนเข็มนาฬิกาโลกก็ยังคงหมุนรอบดวงอาทิตย์เหมือนกันนะคะโดยโลกใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง1วันนะคะและใช้เวลาหมุนรอบดวงอาทิตย์365วันหรือ1ปีนั่นเองะคะ่ะโห่น่นกันนะเนี่ยนะคะต่อไปนะคะเราไปรู้จักกับ ดวงจันทกันเลยค่ะนี่คือหน้าตาของดวงจันทร์นะคะดวงจันจะได้ว่าเป็นบริวารของโลกดวงจันทรเป็นดวงดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเหมือนกันนะคะแต่เราเห็นดวงจันทรในเวลากลางคืนสองแสงก็เพราะว่าดวงจันทนั้นนะคะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์มาตกกระทบที่พื้นผิวของดวงจันท์แล้วก็สะท้อนเข้ามายังดวงอาของเรานั่นเองนะคะ ไม่งงนะคะดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่องในตัวเองส่วนสีของดวงจันทร์นั้นนะคะลักษณะของดวงจันทร์จะเป็นถึนสีก็เลยจะมีค,คล้าย yep. ความคล้ายหินนะคะเป็นเหมือนหินเนาะสีเทาสีน้าตาลนะคะแล้วทาไมเราเห็นดวงจันทร์แค่ด้านเดียวถูกไหมคะในเมื่อดวงจันทร์นันก็หมุนรอบตัวเองเช่นเดียวกับที่โลกหมุนรอบตัวเองการที่เราเห็นดวงจันทร์เพียงแค่ด้านเดียวเพราะว่าระยะที่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองนั้นพอๆกับระยะที่โลกหมุนรอบตัวเองนั่นเอง ส่วนดวงจันนะคะโคจรรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลาพอๆกับโลกก็คือ1วันแต่โคจรรอบโลกใช้เวลาทั้งหมด30วันหรือหนึ่งเดือนนะคะเขาก็เลยเอาดวงจันมานับเป็นเดือนทางจันทรคติด้วยนั่นเองนะคะจบแล้วนะคะสําหรับ3ดวงดาวที่คุ่ส้มอยากให้รู้ต่อไปเราไปเรียนเนื้อหากลางวันกลางคืนทิศตะวันตกทิศตะวันออกกันเลยค่ะ ที่ตะวันออกทิ่ตะวันตกนะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรนักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าดวงอาทิตย์มักจะขึ้นในทิศตะวันออกแล้วก็ตกมาในทิศตะวันตกนะคะมันเกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวครูส้มมีภาพให้ดูนะคะเราไปดูการหมุนของโลกกันเลยค่ะดูวิดีโอนะคะดูไปพร้อมกันโอ้โลกแกว่ขึ้น,นะะจากนั้นโลกก็เริ่มหมุนเห็นไหมคะนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะในวิดีโอนี้เห็นโลกมันหมุนใช่ไหมคะหยุดก่อน โอเคจากวิดีโอนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ก็คือโลกนะคะจะมี2ฝั่งเห็นไหมคะฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่โดนแสงนะคะอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่ไม่โดนแสงนะคะฝั่งที่โดนแสงเราจะเรียกมันว่ากลางวันนั่นเองนะคะแล้วอีกด้านหนึ่งที่ไม่โดนแสงก็คือกลางคืนนั่นเองค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองนั่นเองนะคะโดยโครบ1วันพอดีนะคะแต่ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะคะให้นักเรียนรูรอยต่อตรงนี้เดี๋ยวยูที่เมาส์นะรอยต่อตรงนี้เห็นไหมคะนักเร ลอยตัวตรงนี้นะคะถ้าเรา,เอ,าอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราจะค่อยๆเคลื่อนตัวมาฝั่งนี้จากการหมุนของโลกเมื่อกี้นะคะทาให้ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกนั่นเองนะคะเราจะมองเห็นพระอาทิตย์แรกได้บริเวณนี้นะคะแล้วพระอาทิตย์ก็จะค่อยๆลอยสูงขึ้นเป็นระยะเที่ยงวันใช่ไหมคะเที่ยงวันแล้วก็จะค่อยๆตกดินหรือรับขอบฟ้าไปฝั่งนู้นอีฝั่งอีกฝั่ง,งนึ่งนะคะีกฝั่งนู้น ของโลกนั่นเองะค่ะแล้วก็จะกลายเป็นวลางกกลางคืน,นะค่ะครบหนึ่งวันก็จะเริ่มวันใหม่ในการถึงอาทอีกรอบนั่นเองนะคะ<ส>เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนี้ช้าๆอีกสักหกรอบนะคะม<ส>ี่ะเป็นยังไงบ้างโอเคใหญ่ขึ้นนะคะจากนั้นก็ค่อยๆหม<ส>ุนอ่าโอเคไหมคะนี่คือการเกิดกลางวันกลางคืนของโลกของเรานั่นเองนะคะแล้วก็นี่คือการเกิดทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนั่นเอง <ersch> ไปดูเนะะื้อหาต <ral> ่อไปกันเลยค่ะก็ยังอยู่ที่กลางวันเหมือนเดิมนะคะกลางวันของเราอันนี้เป็นข้ามกรตูนเนาะจำลองจากเมื่งกี้นะคะอันนี้คือที่ตะวันออกนะคะก็จะเห็นพระอาทิตย์จุดตรงนี้เริ่มแรกนะคะแล้วพระอาทิตย์ก็จะลอยสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงเที่ยงวันเที่ยงวันจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ร้อนแล้วก็แรงที่สุดนะคะครูสรมไม่แนะนําให้นักเรียนมองพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่านะคะยิ่งเป็นเวลาเที่ยงอย่างนี้นะคะไม่เหมาะที่จะมองเลยนะคะเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ย ได้ทีเรารู้ใช่ไหมว่ามันมีพลังงานมหาศาลเลยนะคะมันแผ่รังสีความร้อนมานะคะถ้าตเรียนมองด้วยตาเปล่าจะทําให้ตาบอดได้นะคะแล้วพอถึงเที่ยงวันนะคะพาทิตย์ก็จะค่อยๆค,คล้อยตัวต่าลงแล้วก็ตกดินในที่สุดเขาจะเรียกคิดกันว่าคิดตะวันตกนั่นเองค่ะพอกลางวันแล้วก็ต้องมีกลางคืนใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกลางคืนกันต่อเลยค่ะ ในเวลากลางคืนนะคะเราจะเห็นดวงจันทร์ชัดเจนกว่าในเวลากลางวันนะคะไม่ใช่ว่ากลางวันไม่มีดวงจันทร์นะคะมีดวงจันทร์เหมือนกันเพียงแต่เราเห็นดวงจันทร์ในมุมของที่มันเป็นเงานะคะก็คือฝั่งที่มันโดนดวงอาทิตย์มันอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจนในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะมาดูการขึ้นการตกของพระจันทร์กันนะคะพระจันทร์จะขึ้นในทิศตะวันออกเหมือนกันกับดวงอาทิตย์นะคะแลวจะค่อยๆค้อยตัวลงมาแล้วก็ตกในทิศตะวันตกเช่นเดียวกันกับดวงอาทิตย์นะคะ ังภาพต่อไปนี้เลยค่ะนี่คือภาพฝั่งที่พระจันทร์ขึ้นนะคะแล้วพระจันทร์ก็จะค่อยๆลอยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะจนถึงกลางดึกนะคะหรือประมาณเที่ยงคืนเนาะพระจันทร์ก็จะค่อยๆลอยตัวต่ำลงต่ำลงพอพระจันทร์รับขอบฟ้าไปพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแทนนั่นเองค่ะออโอเคไหมคะ <S 2> <S 2> นี่คือการทํางานของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็โลกนั่นเอง เมื่อเราได้ทบทวนคลิปวิดีโอมาแล้วนะคะคุณครูก็มีงานที่จะมอบหมายให้เด็กๆทำนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่65นะคะฉันรู้อะไรนะคะเกี่ยวกับดวงอาทิตย์และปรากฏการณ์ของโลกนะคะซึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างนะคะเ,เกี่ยวกับที่เราเรียนมานะคะ ให้เด็กๆวาดลงไปหรือว่าเขียนลงไปในหน้าที่65นะคะคุณครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆดกูด้วยนะคะตามภาพนี้นะคะหรือว่าใครอยากจะออกแบบเองก็ได้นะคะนักเรียนสามารถออกแบบเองก็ได้นะคะหน้านี้10คะแนนนะคะทําเสร็จแล้วระบายสีให้สวยๆแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้บายบาย